อยากถามต่ออย่างงี้ครับ อันเนี้ยสืบเนื่อง สืบเนื่องมาจากผมอะไป ไปสอบสัมภาษณ์มา เออ แล้วก็มี ก็มีคนถามมาว่า เป็นคณะกรรมการแหละ เขาก็ถามว่า ถ้านักเรียนเนี่ยนะครับถามเราว่า "เรียนฟิสิกส์ไปทำไมอะ เรียนไปก็ไม่เห็นได้ใช้" แบบเนี้ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่า โลกหมุนดวง เอ่อ โลกหมุนรอบดวงจันทร์ ดวงจันทร์หมุนรอบโลก โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ เราก็ใช้ ส ชีวิตได้ แบบเนี้ยครับ เราจะตอบเด็กยังไงอะครับว่า เราเรียนฟิสิกส์ไปทำไม เราเรียนวิทยาศาสตร์ไปทำไมอะครับ เราจะตอบยังไงครับ?
สำหรับผมมองว่าไอ้ฟิสิกส์เนี่ยมันจะไปเน้นกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบมากกว่า เพราะว่าฟิสิกส์เนี่ยการทำโจทย์แต่ละข้อเนี่ยมันจะเป็นการฝึกคิด
อืม ๆ
มีการวางแผนว่าเอ้ยโจทย์ข้อนี้เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง ให้อะไรมาให้เอ่อให้ให้ค่าตัวแปรอะไรมาบ้าง เราจะมีการใช้สูตรไหน ก็คือจะเป็นการฝึกว่า วางวางลำดับความสำคัญก่อนว่าไอ้ค่านี้ทำวิธีนี้ก่อนวิธีนี้ตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม ก็ ก็เลยรู้สึกว่า อะ บอกเด็กว่า ฟิสิกส์อะมันอาจจะเรียนไปไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่ามันทำให้คุณน่ะ
ยังไม่ทันได้ใช้ จะเป็นการนำไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นก็จะบอกประมาณนี้
เออ อา ส่วนหนึ่งก็คือได้ไปใช้ต่อในระดับที่สูงขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้กระบวนการคิดเราดีขึ้น ถูกไหม?
ใช่หลักๆคือเน้นกระบวนการคิดมากกว่าผมว่า
อืม ๆ ใช่ ๆ ผมก็มองว่า วิทยาศาสตร์อะบางอย่างไม่ได้ใช้หรอก แม่ง เรารู้ว่าแบบอะตอมมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เซลล์มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ ไม่ได้จบแค่นั้น ถูกไหมครับ
แต่มันสำคัญตรงที่ว่า
วิทยาศาสตร์มัน
ผมมองว่า
อือๆ
เอ่อเวลาแบบ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยกระบวนการคิดมันก็มีผลที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตนะครับอย่างเจอเหตุการณ์อะไรที่เราที่แบบเราต้องแก้ปัญหาอย่างเงี้ย คนที่แบบมีกระบวนการคิดที่ที่ดีมีการฝึกฝนกระบวนการคิดมาอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่า
อือๆ อืม ก็เรียกว่าตรรกะใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ คนที่มีตรรกะที่ดีกว่า มีกระบวนการคิดที่ดีกว่า ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ถูกต้องดีกว่า ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
ใช่ ผมก็บอกแบบ เวลาผมเป็นครูผมก็บอกเด็กแบบนี้ตลอดเลยว่า อา กระบวนการคิดนั้นสำคัญนะครับ สำคัญกว่าความรู้ด้วยซ้ำบางที แบบเนี้ยนะครับ